วันนี้มากินข้าวเป็นเพื่อนคุณปู่เพราะว่า หลังจากวันนี้ไปเขาก็ จะเดินทาง ไปทำงานกันแล้วนะคะ
คุณปูว่าคุณปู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 มา
พูดละน้ำเด้อเราน้ำเปล่าเด้อเรา
เอาคุณปูต้นนะคุณปูต้นน้ำน้ำเปล่านะ เอากับมีความสุขกับกินน้ำกินข้าวน้ำกับจังซี่แหละพูดคุยเนาะหัวมวนทำทำมีชีวิตทำน้ำแข็งแรงอยู่เป็นบ่ล่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาไปลองกินข้าวน้ำกัน
พี่น้องวันนี้มากินข้าวอยู่บันดาล อยู่บ้านคุณปู่นะคะ มากินข้าวกับคุณปู่อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ ลูกๆมาเยอะมาก โอ้ยเห็นโลด
โอ้แม่นมันลืมเอาน้ำไม่ค่อย
<laughs> โอ้
คือบ่ให้แฟนให้แฟน
แม่นแล้วฮักแต่ไอ้บอยบ่ฮักข่อยละซุมื้อนี้
โอ้ยบ่ใจบอยก็บ่ได้ยินให้เด้อ
เป็นเทียงกันแฟนเป็นเทียงกัน
น้องบอย วันนี้บรรยากาศกินข้าวบ้านด่านนะครับ
จะต้องอ้วน
มาพาพี่น้องมาเบิ่งกำแพงนะบัดที่นี่อั่นคุณนายแม่เพิ่นซื้อกับข้าว ตามมา
วันนี้มากินข้าวเป็นเพื่อนคุณปู่เพราะว่า หลังจากวันนี้ไปเขาก็ จะเดินทาง ไปทำงานกันแล้วนะคะ กลับมาอีกเรื่องคุณบัน สิ้นเดือน แม่นบ่
แบบจวดบ่
ใช่เพราะว่างานยาวมากเลย เอ้าเนี่ยอันคือว่าบอจะไปเที่ยว
บ่ไปเที่ยวสิ้นเดือน
สิ้นเดือนเด้
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม ก็สิ้นเดือนไหมล่ะ
สิ้นเดือนเด้ เดือนนี้มี
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเดือนนี้มียี่สิบเก้าวัน
เออ
ลืม
<laughs> กุมภาจ้าเนาะ
ลืม
ลืม
ไปเที่ยวทะเลไง
นอนหัวหักซับนับอยู่นะฮะ
ก็เห็นอยู่ว่าสิไปสิ
มาที่วันหอด เปิดเบียร์ปักขึ้น ลุกป้องง่องเลย
ถูกไอกินเนาะ เสียอันนี้กาปลุกท่านดีเลย คนปูชิมคนปูหัวคนปูหัว เพิ่งว่าว่า เกี่ยวตะมุน
บรรยากาศนะคะกินข้าววันนี้นะคะ น้องเกดก็มาด้วยนะคะ น้องเกดน้องแมทธิวนะคะ มื้อนี้หลังจากนี้เขาก็มื้อแลงก็สิลำเรื่อง
คุณปู่มีหมูเด้อ
กินอะไร
วันนี้คุณปู่มีเพื่อนกินข้าวนะคะ
แล้วขี่รถบักสิงแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาฮอดพร้อมกันกับหมู่หนูเว้ย
อันเล็กก็เที่ยวไปอย่างนั่นเห็นไหม
บ่
นอนหลับสำบายก็เลยบ่ฝัน
ข้าวตะกี้ นอนอยู่หน้าเขาจะเพิ่นมาบอกสามตัวตรงกับบ่ซื้อ เฮ้ยบอกสุอันโค้งใหญ่นอนอยู่หน้ามีโค้งใหญ่เนี่ยตีอยู่นั่น มาเข้าฟันเลยบอกบ่ซื้อ
เขากันบ้างนะก็
ว่าบอกให้ซื้อให้ตรงไงแล้วถูกก็ยากแม่
อันว่าถูกว่ายาก
เออมันถูกใจหันเด้อ จนจนบอกคำนี้เนาะผีอันคือปูแม่ บ่ซื้อหลายแม่ เราบ่ซื้อเล่นเลขบ่กินเหล้าบ่ดื่มอะไรกันการพนันบ่สูบยาแน่
อืม
เราก็ของเรานี่แหละ เราบ่มักซื้อเลขเกิดมาบ่ซื้อเลขจักเทื่อเนาะ จนได้ออกปากเนาะเออถูกใจกันไม่ได้เลยเนาะบ่ซื้อบ่ทำตรงตรงบ่ถือเอาบ่ซื้อเอา โอ้ก็คนรวยเนาะ เออเราก็อยู่สมุเราแล้วก็มีเก่าน่ะสุดท้าย พอเพียงพอเพียงอีหลีแหละ
คือ มานอนแต่เก่าได้ ว่าประจำ
น่ะเห็นบ่
ได้เลย จะสีมัน นอนฟันได้ประจำ
นอนพันธุ์แบบไม่น่าจะกินนะโคโคเงี้ยเลยยันมีบ่ มันให้หน้ายัน
ยังบอกเขาโพต้นสิไปนอน
บ่ ไปแล้วโคโคหายแล้ว เจ๋ง
สิไปนอนฝันเอาเลขนะ
พุ่มดีน่าพุ่มดี
พุ่มพุ่มเจ้าที่ยังดีนะมันดูแลรักษาดี เงื่อนก็ยังดีเลยเงื่อนนี่ตอนนั้นเป็นเงื่อนหลังเก่าเพราะว่าพายุมากก็เผาลงลงไปเผาเต็มเงื่อนน่ะ
อืม
พายุแห้งเราเงี้ยแต่ก็เผาเราบักเผาลงมาบดแซงทะลุหลังคาเงี้ยลงไปใส่พวกข่อยนอนในเงี้ยน่ะบักเผาอ้อมข่อยอยู่สิบ่ถือข่อยข่อยคนบักเผาอ้อมคนอยู่สิ บ่ถือใครเลย แต่ยังหน่อย เราก็ฟัง พายุอันมาแห้งนะก็เผา มันมันทางข้านอนสิมันนอนไงเนาะลงมาสอดทะลุลงมาสิเลยลงใส่คนบ่ถือคนจักคนเลย แม่นบ่บ่ให้ฟังเด้อบ่จักไอ้กินเดี๋ยวบอกไปฟัง
ลงมากลางเฮือนนี่บ่
เออไอ้กะมองนอนหมดแล้ว
สอดหลังคาเนาะ
อืม ก็ว่าสูงตั้งแต่ไปกี่เนาะ สอดราคาที่คน
แต่จริงๆมันจะต้องถูกสักลูกสองลูกอะเนาะมันลงมาเบิดแจ้งเนาะ ลงเบิดใจตัวคนปะนั้น
แม่มันก็ถึงตีนถึงใครยังเล็กๆด้วย
เดี๋ยวเราก็ต้องตั้งใจฟัง
คือภูมิดีไหมอยู่หน้าก็ดีอยู่นี่ก็ดีไหม แต่ดินมันดินดินมันถมยันเห็ดกับถมตาหน้าเด้แกมาจากคุณเด้แกมาแล้วก็ถมยันก็ดินดินจากหน้าได้มา
อืม
ของตัวเองหมด ไม่เฮ็ดเรื่องไม่กับไม่ไม่ห้วนเองไงนี่ไม่ของคนปลูกเองไม้สักนี่ที่ปลูกเอง เฮ็ดทำเองของเราเฮ็ด ใช่ป่ะ คนแก้ว เออก็ได้สี
ลูกน้ำเลืองบ่
คุณปูว่าคุณปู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 มา
พูดละน้ำเด้อเราน้ำเปล่าเด้อเรา
เอาคุณปูท่านนะคุณปูท่านนำนำเปล่านะ เอาก็จะมีความสุขก็กินน้ำกินข้าวน้ำก็จังซี่แหละพูดคุยเนาะหัวมวนทำทำมีชีวิตทำยำแข็งแรงอยู่เป็นบ่ล่ะ
อืมนี่คือเราจังเสือยังบอกหมู
บ่บอกเพิ่น เอิ้นว่า มีความสุขมีร่างกายที่แข็งแรง คิดพอยามเจ็บยามป่วยโยมบ่ายอยากกินหยังก็บ่ได้กินเนาะ คืออยากได้แต่หมอห้ามกินแม่นบ่ มีชื่อแม่นบ่นั่นแหละอยากกินหอมหอมหอม
อืม เนี่ย
เลยออกมาอยากกินหยังก็เฝ้ากินรถ
มีแตะมูตัวเนาะ
โอ้ยเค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 ยป่วยอยู่เด้ข่อยก็เคยป่วยอยู่เด้ นอนนอนเฮียงกันนำ
แตะมูป่วยเจ้าของแล้วเบิ่งกินซื้อมากินอ่างแตะมู ให้ซะ บ่ได้กินให้ไส้โรงพยาบาล
อืมปลาขี้เมา ปลาขี้เมาอะไรเลย
สั่งอันหนึงไปเอาอันหนึงไม่กินเนาะ
ไอ้ที่ปลาขี้เมาจนไห้เนาะ เข้าใจว่า บ่ได้บ่ได้บ่สับสนเนี่ยคือคืออันหูจักอยู่ว่าปลาขี้เมาเป็นจังไดแต่ว่าสั่งสั่งคนทำนะว่าไม่ทำเผ็ดนะไม่ให้คนป่วย ทำแต่ถ้าขี้เมาผัดมาม่าซื่อไหมผัดซื่อเนี่ยแต่บ่ใส่ผงบ่ใส่ รสรสจัดไหม พ่อเปิดขึ้น กินอยากกินปลาขี้เมาบ่แม่นปลาขี้เมานะ ปลาขี้เมา เยอะไทยแล้วอันนี้แล้วใจ โอ้ยแล้วเด็กหน่อยแบบเนี้ย เอ้าให้มาให้เขา
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ไอ้กินข้าวจ้ะ
กินข้าวจ้า
เออเอออันท่อน้ำประปาไหลจนๆอยู่เบิ่งนี่เด้อเห็นแล้วบ่
บอกแล้วบอกบอกเห็นเลย
เก๋ๆอย่างเพิ่นอีอีบึ้มดอกมันมาว่าบอกเจากของเฮือนแม่เพิ่นบ่เห็นบ่ซั่น
เห็นอยู่เห็นอยู่มันเขาบอกเขาไปแจ้ง
เออเออ ใช่ใช่อ่ะกินแซ่บแซ่บ
เที่ยวเที่ยวขันบ่แน่น
เออ
ขันบ่แน่น
แต่ว่าบ่เห็นซั่นดอกย่านน้ำด้วย เอากินกิน
น้อง น้องคุณพ่อ
อืมน้องสาว
คุณอาคุณอาแค่เดินทางแล้วบอกว่าน้ำน้ำไอ้ต่อประปามามัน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 ซึมเขาเห็นบ่ดีมันน่าจะเป็นอันเพื่อนเนี่ยก็
ค่ะ
ปิ่นมันอย่างเอิ้น
กินกันน้ำ
สิ้นกันน้ำเนี่ยมัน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 บ่ดีนะมันมันขัด แกไม่กินมันมันมัน
มาเป็นกินมาเบาแล้วเป็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนวอื่นบ่ เอาแนวมันดีกว่ามั้ง เป็นไขมันไงไม่อยากให้กินมันมากๆนี่เห็นบ่มันหลายแล้วบ่บ่กินเพราะว่าเป็นเป็นไขมันนำเด้มันอุดตันในเส้นเลือด
บ่บ่
มันบ่ค่อยลดบ่ค่อยหยังมันกินมันบ่ค่อยได้ อันตรายเด้นี่ ไขมันนี่
ทำไมบ้านสมัยมานอนบ้านเมื่อไหร่พัก มานอนเป็นหมู่เรา
จะมาข่อยที่ห้องโจกมีนำกันอยู่นี่
หมายถึงว่าเนี่ยไปทำงานไปมันกันอยู่
ตอนนั้นมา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 กันตัวกันกันตัว
อ่าเนาะ
แน่
ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แม่อยู่หั่น
ไปเฮ็ดหยังก็มากันตัว
มึงจะมาเฮ็ดหยัง
มากัน ห้องห้องบักแง่นึง นี่
ที่เราว่ามีหมู่
เนี่ยมากันมาตื้ออีมากันหอก
นอน
ก็สิแห่กันมาเบิดตัว
นอนโซฟาวันนี้
มาเบิดตัว
ทั้งลูกทั้งเต้าอยู่บ้านนี่
มันก็สองมือหรอก แถวนี้เขาเจ้าสีได้หนี้มาเปิดเพลงกินเหล้าเบิ่มเบิ่มอยู่นี่มือได้กระได
เอาก็สิเป็นหยังเนาะเงินเฮาเนาะ มันสิเป็นหยังเงินเฮาเนาะ
เพราะว่า
มาถึงซื้อไข่ตี้ดิ
อย่าพากันมาหานอนอีกเด้อมื้ออื่น
ก็จะว่าหยังเงินเฮาอยู่นี่เนาะน้องขายกันพี่น้องจะฟัง
ไล่เขานี่
เจ้าที่ก็ เจ้าที่ก็บ่อยู่
อยากไร
มันบอกเดี๋ยวบอกแล้ว อืมเออชอบด้วยเนี่ย เดี๋ยวให้คุณปูกันรสชาติแบบนี้คุณปูชอบ กินมันนะ ไม่มันมาเลย มาเด็กมันนวดนิดนึงนะ ซิมเบื้องรสนี้ อืม
โอเค อ่ะลงสิ
โอเคนะครับพี่น้องบ่มีอย่างไรวันนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับคุณปูมาเรียนแล้วก็มาดูกำแพงด้วยนะครับพี่น้องมาเป็นความเรียบร้อยแล้วก็มาคุยกันเรื่องอะไรทำครัวข้างหลังด้วยกับช่างวันนี้พรุ่งนี้จะ ทำต่อเลยนะครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำพร้อมน้ำตาขอบคุณครับวันนี้ไม่มีอะไรมาก